ยัดคำใหญ่ๆอีกคือเก่า มื้อนี้เมนู พันเมี่ยงแจ่วถั่วตัดหรือว่าแจ่วเงี้ยนเนาะ ก็มีกุ้งมีปลาหมึก พี่น้อง แซ่บๆมามา แซ่บๆกับอ้ายแจ็คกี้เนาะ สิพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดง่ายๆตามนี้เลย ขั้นตอนแรกเราก็มาหั่นวัตถุดิบเนาะ อันนี้เป็นปลาหมึกพี่น้อง หั่นหนวดพอดีคำพอดีกินเนาะ หลังจากนั้นก็มาล้างให้สะอาดเนาะ ประมาณน้ำสองน้ำ ก็สิมีกุ้งทะเลหรือว่ากุ้งขาวเนาะ ผสมนำ พอน้ำร้อนได้ที่แล้วก็สิเอาปลาหมึกลงไป ลวกนี่บ่ต้องลวกโดนเนาะ พอสะดุ้ง เพราะว่าลวกโดนแล้วมันสิหยาบเนาะ ลวกพอสะดุ้งสิกรอบๆแซ่บๆเนาะ นี่ ส่ำนี้พอดีพี่น้อง กุ้งก็คือกันเนาะ เราสิลวกแบบพอแบบสะดุ้ง ให้สีแบบมันส้มๆหน่อยๆ บ่ต้องไปลวกสุกหลาย เดี๋ยวมันเหนียว มันสิเสียรสชาติความหวานเนาะ ต่อไปเราก็มาล้างผักพี่น้อง ผักก็มีผักคอดหรือว่าสลัดกรอบเนาะ แล้วก็มีหอมลาบหอมหยังพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตำแจ่วเนาะ อันนี้ก็เป็นบักเผ็ดประมาณถุงหนึ่ง ตามความมักเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเลย นี่สีสันก็จี๊ดจ๊าดแน่นอน ต่อไปเราก็มาใส่ หมักถั่วดินหรือว่าหมักถั่วตัด ที่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จไว้แล้วมันสิมีรสชาติ เพราะว่าถ้าเราใส่บักถั่วดินเราสิใส่น้ำตาลเนาะ อันนี้บ่ต้องใส่น้ำตาลเลย เติมน้ำร้อนลงไป น้ำนี่ต้มฆ่าเชื้อแล้วเนาะ เราก็สิใส่ไปพอประมาณ ตามนั้นก็ ตามด้วยน้ำปลา โรยด้วย แป้งนัวหรือว่าชูรสหน่อยหนึ่งเนาะ บีบด้วยหมากนาว นาวนี่ก็ตามความมักเลยเนาะ มักส้มก็ใส่หลายๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แจ่วก็ ออกมาหน้าตาก็เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ สีสันได้การเลย พร้อมเสิร์ฟ โอ้ย สีสันกุ้งเนาะ ปลาหมึกสดคักพี่น้อง อ๋อ มาเด้อ แซ่บๆนำกันเนาะ กับอ้ายแจ็คกี้ เมนูนี้ บ่ได้กินดนละ ก็เลยจัดให้แซ่บๆ สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้โดนๆนะบ่ได้กินโดนเติบแล้วหลายเดือนแล้ว ในบ้านเพิ่นก็ยากแน่ก็เลยจัดให้เลย มันที่ห้องว่าจั่งใดดีเนาะ มันเป็นแจ่วคือจั่งแจ่วเงี้ยนแจ่วอะไรพี่น้อง พันเนาะ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะกับผักต่างๆพี่น้อง แจ่วนี่ข้นๆเลย แจ่วบักถั่วดินหรือว่าบักถั่วตัดเนาะ มาแซ่บๆมาแจ็คกี้ฝากคือเก่าเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิป กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ต่างๆเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ อะ เราหลายใหญ่ห้างมาจวดคำใหญ่ๆแล้วบ่เนี่ย แซ่บๆอันนี้เป็นหอมลาบเนาะ ต้องอยู่ลาวเท่านั้นที่มีกิน อ่าใส่หอมป้อมลงไปหรือว่าผักชี อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง ไป อืม อืม แจ่วเผ็ดคักขนาดพี่น้องได้ใจขนาดนั้น โอ้ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง บ้าเขาท่าดีขนาดวะ มาเด้อพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะแซ่บๆกับอ้ายแจ็คกี้ คำใหญ่ๆโป่มๆคือเก่า ค่อยสะใจดี เข้าปากได้บ่เนาะคำนี้พี่น้อง <laughs> บิ๊กๆเลย อืม อืมคักสุด <coughs> นี่แหล้วว่าพี่น้อง ของแซ่บมันก็คือกับคนมักดีๆเนาะมักแนวใดก็จัดแบบมนุษย์ คิดหลายก็ปวดหัว อืมแจ่วสุดยอดเลยเผ็ดได้ใจขนาด อืม อืม บอกได้คำเดียวเลย ฟินขนาดเนาะ โอ้ สืดแห้งเลยพี่น้อง <laughs> เผ็ดแห้งแล้ว บักเผ็ดปุ้ยถุงหนึ่ง สิบบาท ครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง อืมให้ลงไป มา เพื่อพี่เพื่อน้องครับนี่ อืม โคตรฟิน อ่ะ แซ่บๆพี่น้อง